มาจ้า เฮามาเฮ็ดกับข้าวกินแลงกันนะคะมื้อนี้ ไก่ผัดขิงค่ะ กระเทียมหอมปรุงรสนะคะ ไก่ผัดพอสุกแล้วก็เอาขิงลงไปเลยค่ะ ขิงเฮาก็สิแบบว่าตอนใหญ่แหน่จักหน่อยนะคะ หั่นเองค่ะ หั่นไปเลยค่ะ ผัดไปผัดมา ผัดมาผัดไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดขิงเฮา บ่มีหยังค่ะ มาชวนกินข้าวนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ผัดขิงเฮา ง่ายมากเลยค่ะ เมนูมื้อนี้ ตักใส่ถ้วย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ